สวัสดีครับ Pack Breaker กลับมาอาทิตย์นี้ ผมมีของมาแกะให้ดูอีกแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ผมมีโบนัสแพ็ค Red White and Blue นะครับของ Panini Prizm ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ มันจะเป็นปี Rookie ของจามแรนและก็ Zion Williamson นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะครับว่าไอ้ห้าซองที่ได้มานี่จะมีอะไรดีๆหรือเปล่า เรามาลุ้นกันเลยนะครับ พร้อมๆกันมา ซองหนึ่งน่าจะมีประมาณสามใบเองนะครับ ซองพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูนี่ข้างหลังข้างหน้าดูซิมันจะสวยงามขนาดไหนไม่ต้องรอนะครับ ไม่อยากให้เสียเวลา อย่าลืมนะ ตอนนี้ subscriber ทุกๆท่านขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่สนับสนุนช่องของผม แล้วก็ถ้าใครยังไม่ซับ ช่วยไลค์แล้วก็ซับหน่อยนะครับ มา Red White and Blue เราต้องมาลุ้นนะครับหา rookie ว่าจะโชคดีหรือเปล่านะครับ Rodions Kurucs นี่ Red Black Blue สวยงาม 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 สวยจริงๆนะครับ รู Avery Bradley ไม่ใช่ rookie แล้ว Malcolm Brogdon โอ้โห สวยนะครับ จะบอกให้การ์ดรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซอง ซองไอ้ value pack ของรุ่นเนี้ยอยู่ประมาณซองละเกือบ สามพัน สามพัน แล้วนะ อู้ ดู ดู White Pow มันยังไม่ใช่ rookie แหม่ มาลุ้น rookie ลุ้น rookie Heat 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 Meyers Leonard โอ้โห rookie เปล่า Seth Curry ไม่มีอะไรเป้งๆเลยนะครับ ไม่มี เพียงอย่าเกลือนะมึงเอ้ย อย่าเกลือ ถ้าเกลือมานี่อายเขาตายเลยเนี่ย อ๋อตาย เพียง Collin Sexton เฮ้ย คนต่อไปคือ Norman Powell Come on man ไอเป็น Markieff Morris โอ้โห ไม่มีตัวเป้งสัก สักใบก็ยังไม่มี เหนื่อยจริงๆ อ้าว โอเคหน่อยค่อยชั่ว แหม ได้เจสันเทเทมมาค่อยชั่ว ค่อยชั่ว ยูเซฟเนอร์คิก โอ้โห คนต่อไปไม่มี rookie เหรอ แบรนดอนอิงกรมก็พอได้อยู่ แบรนดอนอิงกรมพอได้ แต่มันก็ยังไม่นั่น โอ้ย โอเคเอ้ย สงสัยวิดีโอนี้แม่งจะสั้นหรือเปล่าเนี่ย Marcus Smart Rookie ไม่มีสักใบเลย Andrew Wiggins โอ้โห Josh Hart โอ้โห อะไรวะ อะไรวะ ไม่มีอะไรเลย โอ้ Jayson Tatum กับ Brandon Ingram แค่เนี้ย That's it มีอยู่แค่เนี้ย ในวงการของเราเขาเรียกว่าเกลือ ใช่ไหม เกลือชัดๆ เค็มปากอีกแล้วครับ Pack Breaker โอ้ ให้ตายสิ แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามแฟนเพจนะครับของ Pack Breaker ด้วย ผมจะเตรียมมีอะไรขึ้นเป็นพิเศษพิเศษนะครับ อีกไม่นานผมเตรียมอยู่นะครับ ประมาณร้อยใบเลย ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามถ้ายังไม่ได้ติดตามนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานถ้าผมถ่ายรูปเสร็จแล้ว ผมจะขึ้นทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีอะไรเข้ามาผมมาแกะให้ดูอีกทีก็แล้วกัน วันนี้นอนไม่หลับอีกแล้วครับท่าน โอเคครับ สวัสดีครับผมว้าย